แอบส่องโมเมนต์สายฟ้าพายุน้องแอบิเกลน็อตวิศรุตมาส่งแม่ชมที่สนามบิน เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของคุณชมพู่อารยาและสามีน็อตวิศรุตที่ตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันแล้วถึง3คนบอกได้เลยค่ะว่า FC เนี่ยเหนียวแน่นสุดๆเลยล่ะค่ะ และล่าสุดเราก็พามาส่องโมเมนต์ที่อาจจะชวนคิดถึงเลยล่ะค่ะสำหรับการมาส่งกันของคุณแม่ชมพู่และพ่อน็อตรวมถึงลูกๆทั้ง3คนน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลรวมตัวกันมาส่งคุณแม่ที่สนามบิน และล่าสุดเมื่อเราเข้าไปส่องใน Instagram ของคุณแม่ชมเนี่ยก็มีการอัปเดตภาพของตัวเองกับน้องแอบิเกลเรียกได้ว่าเมื่อห่างกับลูกสาวไม่นานเนี่ยคุณแม่นี่ก็เริ่มมีความคิดถึงสาวน้อยขึ้นมาแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่เนี่ยรีบๆทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับมาหาลูกๆที่บ้านนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ